ทำไม
ต้องรอเดี๋ยวค่อยปล่อยของ
โอ้โห เห็นบอสยัง ตุมตุดุมตุมตุม
มันลงแล้วเหรอ
เออ ส่งมาพี่อูดีเปล่าอันแรกส่งมาก็ตลก
พี่ตั้มก็ทำ
ใครนะ
พี่ตาตั้ม
จริงเหรอ
จริงพี่ตาตั้ม
ทำอะไรกู
แต่เขาทำตลกใช่ปะ
ไม่ทำจริงจัง
จริงเหรอ
ทำอะไรอ่ะไอ้ที่ว่าเอาไฟมาด้านหลังอ่ะแล้วเปิดอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของต้าห์อู๋นะครับ แล้วนี่ก็อยู่กับแก๊งน้องๆนะครับผม
สวัสดีครับ อุ้ยฟิลเตอร์ฟิลเตอร์อะไรอ่ะทำไมดี
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนทูสเลตปะ
หืมอ๋อ
เจ้าเขี้ยวกุด น้องเหมือนเขี้ยวกุด ทำอะไรกันกำลังปั่นโหวตอยู่ฝากโหวตให้ต้าห์อู๋ด้วยนะครับ
กำลังซึกนี้ซึกกี้ซึกกี้เอง
อะไรนะ รู้สึกเสียใจไหมที่พี่แยกสมาร์ทออกจากตั้งต้น
หืม ไม่ไม่ไม่ชิลชิล
อยู่กับอยู่กับ น้อง น้อง
ไอ้
อยู่กับ
โอ้
อยู่กับ นั่นแหละ อะไรเมื่อกี้ถามถึงเป็ดอะไรนะ
สวัสดีทุกคนครับ
อ๋อดักไงปะ
นี่นี่
อ๋อ หมดแล้วครับ
โย่
ระหว่างที่ต้องต้นถามหมดมาดีอ่ะมีให้ไปเคี้ยวเล่น
หัวเปียกทำอะไรนะ แล้วแม่อู๋ต้องเป็นคนเดียวที่หัวเปียกเลยอะ
เพราะว่าพี่อู๋มาสาย
เขาเป็นสไตล์
เพราะเขาเพิ่งตื่น
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เพิ่งตื่นเพิ่งอาบน้ำแล้วก็เพิ่งมา
มันเต้นไงนะมูเตลู มูเตลู
เอาเลยเหรอเริ่มตั้งแต่ไลฟ์นี้เลย
เสียงเราเป็นไรพี่
นะ
เสียงเราจะรอดจนถึงวันเสาร์ไหมเนี่ย
นี่มีนะตัว
โอ้ยหยุดร้องเพลงก่อน เขาบอกว่าต้าอู่ตั้งต้นได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้าห์อู๋ออฟโรดแล้ว
แต่
ต้าห์อู๋จะตั้งขนาดไหนต้องตั้งต้น
เอ้ย เราครอบครัวสามได้ไหมล่ะ
อุ๊ย
มันเป็นคนฟังก็น้อง
ครอบครัวสาม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้าเป็นไรอ่ะ
ผิดอะไรเนี่ยผมไปฆ่าพ่อพี่เหรอ
นี่ครับ
มีภูพี่ขอโทษที่พี่เอาสายชาร์จไปได้ไหมล่ะ
เอามาอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรกัน
ไม่ได้เอาไปอันเดียวแหมบอกเอฟ
อันยอง
อันเอฟเก่ง
พ่อเพื่อนผม พ่อผม พ่อเพื่อนผม
เฮ้ยเสื้อสวยว่ะเสื้อไหน ผมสปอน
ทำผมอีกแล้ว
สปอน
ทำไม
เอาออกอันเดียวทำอีกแล้ว
มีสปอนเซอร์อย่างไรเดี๋ยวนี้
อันนี้คือ Predator หรือเปล่า
อ๋ออินไซต์
พีเด
เป็นเอ่อผลผลิตจากอินไซต์ไงอันนี้กูรู้แล้ว
พีเดเตอร์ชกเป็นนะ
เออโชกดิเอาก็โชก
ยี่ห้อไหน
เคยโดนชกไหม
ได้ได้อยู่
อืม
เข้าที่เบ้าเนี่ย
เอ้ยอย่าโชก
เข้าเบ้ากลางเลยไหม
อื
อย่าพูดไม่ต้องพูด
ม
ยายน้องมานี่แล้ว
อืม
ยายน้องมาแล้ว
ตัวตัวพี่แฟรงค์อย่างอุ่น
ตัวจริงมา
เป็นต่อไปไหน
อุ้ย
ยายน้องมานี่แล้ว
เป็นต่อไปไหนอ่ะ
อุ้ยอ้อยโอ้ย
เป็นต่อน่าจะ
ยายน้องก็ไม่ได้ตัว
โอ้ย
อยู่บนสวรรค์วิมาน
เล็กๆนะประเด็น
ฟ้องออฟโรดฟ้องอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยกูไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นี่เสียบุญ
ไม่มีอะไรให้ฟ้อง
คุณว่าตัวเองแน่นไหมไอ้หนักไหม
พี่เอารถถอดหมวกเลย โชว์โชว์ผมผม
พี่ออฟโรดโชว์
มาทำ
แค่ออฟโรดโชว์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มา ทำอะไร
ออฟโรด
เคยชั่งน้ำหนักไหมเหรอ
โชว์เฮลิคอปเตอร์ดิ
ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวฉันจะตี
เฮลิคอปเตอร์เฮลิ
ไม่หัวเอาผมออกโชว์ผม
ตีด้วยเครื่องชั่ง
ไม่เอาอย่าแกล้งดิ
หน่อย
ฉันมาทำอะไร
วันนี้ครับแต่งตัวเท่นะครับ
นี่
แต่งตัวเท่เหรอ
อุ้ย
อ๋อ
วันนี้
อุ้ยอุ้ย
วันนี้คุณออฟโรดแต่งตัวเท่นะครับ
ไม่ให้ไป อืม
ตัวเองมาหาเขาเร็ว
แต่งตัวยังไงบอกไปสิ
หน้าเขาก็หวานขนาดเนี้ยโอ๊ยตัวเอง
เฮ้ยเรานั่งแบบนี้เรา
โอ๊ยชิตายา
เราจะเราจะเปิดเปิดกล้องนี้ได้ไหม
ชิตาขึ้นมา
これは何もどれがぜ
ขึ้นมา
จริงๆแล้วพวกเราอยู่ทีมมูเตลูกันหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
ใช่ เป็นแก๊งใหญ่
พี่ตะแตมด้วย
หมดแหละ ก็คือสามโชว์ฮะวนกันไป
เรย์เรย์เรย์
swag swag
เยอะ swag อะไรกางเกงชมพูเอารถวันนี้ถามว่าแบบ
สแวกว่ะ
ไม่ได้อย่าแซว
เอารถเอารถบอกว่าวันนี้ผมอยากถ่ายรูปแบบ swag แต่แบบกางเกงชมพู
กางเกงชมพู
อ่าลุก
วันนี้วันนี้เจอผมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูลุกลุกไม่ได้ตรงไหน
วันนี้วันนี้เจอผมแล้วบอกว่า
ยังไงยังไง
ไปยืนไปยืนต้องยืนต้องยืน
วันนี้พี่เท่ไหม
ยืนโชว์ยืนโชว์ลุก
อ่าได้มา
แล้วเดินแล้วเดินมาแท็กเดินมาแท็กมือผมเนี้ย
วันนี้พี่เทนะ
วันนี้วันนี้พี่เท่ไหม
ที่หนึ่งในใจ
กางเกง ชมพู
ไม่ให้ดูกางเกง
ที่หนึ่งในใจ
กางเกงชมพู
ออฟโรดเดี๋ยวจะสู้กับพี่ตาแตม
ของเธอ
ถุงเท้าเหลือง
นี่
ออฟโรดจะสู้พี่ตาแตม
เฮ้ยมันซูมได้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
สภาพสแวัก
แหวนก็คงสู้กันไนกี้ไม่ได้หรอกนะ
เอามาที่อยู่ในใจกัน ห้าหกเจ็ดแปดทีหนึ่งนี่
นี่นี่ออฟโรดขอเพลงนี้แวนฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
นอนหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆละเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปเอท
วานคนไป
ภูเก็ต
าม
เมื่อวานเว้นไปเอไทม์
สาวสาว
พี่เอกบอกว่าชุดนี้ไม่เอาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อจริงเอามุกมุก
มุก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 
มุกมุกมุก
มันเป็นลายมินเนี่ยนด้วยนะถุงเท้าสีเหลือง
เออ
เออมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวตรงมินเนี่ยน
สแวักแบบสแวักแบบ
swag วันนี้ถามว่าเอารถ swag หรือเปล่า
สคิว
สคิวไม่ไหวมานี่
อย่ายกสูง
สเกิร์ตใช่ไหม
อย่ายกสูงสกอยได้ปะ
จะเห็นจะเห็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเห็นสมุก
สตูด
ใส่ซับในมา
นั่งนี้
สวูสวู
กางเกงยิ่งบาน
เฮ้ย
สวู สวัสดีนะครับ
ฮะ
สูริคุมตุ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 
ซูริกุ้ง
ไม่ให้ได้ไหม
ตุสูริคุมเต้นดิ
กางเกงชมพูรองเท้าเหลือง
Merry Christmas ชวนดีว่าคริสต์มาสไปเจอที่ไหน
เออ
ช่วยช่วยช่วย
Merry Christmas
คริสต์มาสไปเจอที่ไหน
เดี๋ยวจะไปกับ
คริสต์มาสไปเจอกันที่ M Quartier
เขาประกาศกันไปหมดแล้ว เออเขามี
อืม
line up กันแล้ว
ลอง
เจอกับพวกเรา LAZiCON
ลองลุกดูไหมเผื่อจะเจอดู
ไอคอนท็อป
ตัวท็อปเดบิวต์ได้ที่
ผิดผิด
ขาติ ขาติ
ที่ M Quartier วันที่ยี่สิบห้า
เอาแม็ก
เขาบอกว่ารอ
ยี่เป็นขี้หมา
ธันวา
มูเตลูนะ รอมูเตลูนะ
โกเรวา อันนี้หรือเปล่า
อันนี้เบเวอรี่ฮิล
นี่หรือเปล่า
เห็นไหมเหมือนจระเข้ไหม
ตัวเองมานี่ตัวเองมานี่แล้ว
อุ๊ยอุ๊ย โซฟาพอไหมก็นั่งกันอยู่แปดล้านคนนะ
ตัวเองเขา
โซฟานี้เป็นโซฟาที่เก็บล็อกความทรงจำของ
ตัวเองเขาอยากหวานแบบนี้บ้างอ่ะเขาอยากหวานแบบนี้บ้างได้ไหม
Last Icon
แบบนี้เรา
หวานอะไรล่ะก็เป็นพี่น้องกันปกติ
อยากมั่งอ่ะอยากเอาแขนออกอ่ะ
ได้ไหม
อะไรอ่ะ
ตอนนี้แขนอยู่ตรงนี้
แฟงกีตาร์
แขนอยู่ที่หำ
จะอ้วก
อุ้ยมีมีบราซิลมาด้วย
แขนอยู่ที่หำที่ตา
พี่แตมไปแล้วอ่ะ
Hola
เอา
Hola matapacaleto
เพื่อนนะทุกคนนั่งเลย
Hola matapalacapataleto
พี่อู๋หน้าแดงเพราะว่าแบบแพ้
ฉันว่าเก้าอี้หัก
หักกลางแล้วนะต้องหักกลาง
เพราะว่าโง่ พี่อูหน้าแดงเพราะว่าโง่
ว่าว่ากูก็ต่อยได้เหมือนกันนะ อยากเห็นพี่แฟรงค์ค่ะ
นี่ดูเป็นต่อลุก
ไปต่ออาตอบ
ไม่วะ
ตอบดีว่าว่าออฟรถวันนี้ออฟรถ swag ไหมชุด
สแวกเหรอ
swag หรอ swag หรอ
แวก สแวกเราเน้นเสียงสแวก
swag อยู่นะ
สแวกพอ
สเวก
วันนี้พี่เท่ไหม
วันนี้ <laughs> มีผู้เอารถพูดมาว่าอะไรนะ
วันนี้พี่เท่ไหม เดิน
มันฮาตรงมันมันถามเนี่ยนะ
เดินเดินเดินเข้ามาแล้วไอ้นี่ใหญ่เลยนะเนี่ย
เออ
การแมทสีวิชาศิลปะสูตรเลยอะ
<laughs> อุ้ย
กลับกลับกล้องไงให้มาเจอกัน
โอ้ย ขาวดำขาวดำชมพูเหลือง
ขาวดำชมพูเหลือง
เออ
ขาวดำนี่เราหันมาดิขาวดำ
งง
ไม่แต่ชมพู
ชมพู ขาว
ชมพูมันกลืนกับขาวได
ขาว ขาวฟ้าดำแดง
้
ได้
น้ำตาลเขียวชมพู
แต่เหลืองอะ
ถามถามคนแต่งถามคนแต่งตัวสองคนผม
เหลือง
โทษนะ
คิดว่าลุคนี้มันมันแย่มาก
ไม่แต่เหลืองนี่ดูนี่เหลืองมันได้เหลืองมันได้เหลืองมันได้นี่เหลืองมันเข้ากับตัว
โทษนะอ่ะ เฮ้ย
แซวแซวไม่แย่สมัยนี้มันสีอะไรก็ได้
เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
อ๋อเพราะว่า
สังเกตนี่นี่สีเหลืองนี่
เพราะว่าสีเหลืองอยู่ข้างใน
เออมี
แล้วผมผมแต่งกับอันนี้ด้วยกระเป๋า
แต่อ่ากระเป๋าพาด้าไป
เออ
เออเออ
สีแบบ
น้องน้องพวงมาลัยดอกหนึ่ง พวงมาลัยพวงหนึ่ง
เท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยว
ยี่สิบครับ
ออฟโรดกระเป๋าพาด้าหมีภูกระเป๋าพา
พายีดแค่ผมนะแค่ ไม่กล้าเลย
ถ้ามาแล้วถ้าบอกว่าพระพาหุงนี่หาเลยนะเฮ้ยบาปกรรมนะ
ทำไมทำไมผม
มันมันเป็นลุคอย่างนี้ไงทุกคนมันชิล
เฮ้ยก็พี่อัพโหลดกระเป๋าพาด้าเราพาอะไร
พาราเซตามอล
พาม
หลับแล้ว
อุ๊ยลืมใส่ฟิลเตอร์ขอโทษ
พี่อัพโหลดพาด้าพี่พาอะไร
ภาระพ่อแม่
โอ้ shit man
หิวเลย โอ้ชิ
ถามผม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 บ้างถามผมบ้าง
เราเล่นเราเล่น เราเล่นโอ้
ถามผมบ้างถาม
โอ้เดี๋ยวเรียกไอติมโอริโอโอริโอโอริโอ
เออไหนไอติมโอริโอกูอะ
โอริโอโอริโอ
ไหนไอติมโอริโอไหนไอติมโอริโอพี่หู
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินดิค่อยกินหลังบ่ายสองไม่ใช่
ไหนอะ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 ไหนไหนเดี๋ยว
กินบ่ายสองไม่ใช่หรอ เอาแบบเลย
โว้ เอ้ย
นี่เข้าเข้าแล้ว
เฮ้ยไอหมี
อุ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน
หมีมันคึกวันเนี้ย
สวัสดีนะเป็นต่อ
เฮ้ยเชีย
มา
สวัสดีครับ
อื
พี่เป็นต่อพี่อัพ
ม
รู้เหรอ
โหลดกระเป๋าพาด้าพี่เป็นต่อกระเป๋าอะไรพาอะไร
พามึงไปเก็บหน่อยสิ
พาหุรัต
พาอีหมีภูไปเก็บหน่อยสิ
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> อย่า
จงหยุดอยู่ตรงโน้น
เอาจริงผมผมจะไปซื้อถุงเท้าเหมือนกัน
นั้น
เอาสิ เอาเลย
หาถุงเท้าอะไรแบบ
หวานไม่ไหวแล้วจะเล่นอะไร
มีสีมีสีลุ้งแต่นะแดง
หมายถึงเราอ่ะ
เดี๋ยวพวกถุงเท้าอาดิดาสพวกแพงห้าร้อยอะไร
อ๋อเราใช่ไหมพี่อูเปลี่ยนโทรศัพท์หรือยังคะ
ผมจะไปซื้อกางเกงวอร์มอาดิดาสอะที่ดูอยู่อะสอง
ไม่ไม่ตอบดีกว่าแต่ว่า
เอ
พันกว่า
อ
เออแพงแพงเกินอ่ะ
พี่อู๋ใช้โทรศัพท์อะไรไลฟ์
เห็นหรือยังว่าจะอุ้ยซูมขนาดนี้ยังชัดอ่ะ
จร
พี่อู๋ใช้
เพราะว่ามัน
ิง
โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะ
มาจาก iPhone สิบสาม Pro Max
สีอะไรสีอะไร
กี่กิกอ่ะ
สีซีเรียบู
กี่กิก
สองร้อยห้าสิบหกกิก
เออ
ไงล่ะ
อวดใหญ่อวดทั้งวันอวดทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย
แล้ว เออ อวดจนกว่ามันจะตกเทรนด์นะ
<laughs> อวดจนกว่าสิบสี่จะออก
<laughs> แต่วันนี้ว่าว่าจะใช้ยาวๆแหละ iPhone สิบสาม ใช้ยันแบบ
อืม
ลูกบวชอะ <laughs> ใช้จนมันคุยกันแบบโฮโลแกรมได้แล้วอะ
ชีวิตต้องแบบตรงเนี้ยกล้องคือไม่แตกแล้ว
แต่แต่มีคนบอกว่าบุญหมีภูก็คือคู่กันตลอดไป
มันคงเป็นพรหมลิขิตบันดาลชัดผ่าน
จริงเหรอ
ให้เรามาพบกันทันใด
ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล โดนจิตใจ
เปิดเกิดเกิม
ตอนถามว่าไม่ขายซัมซุงแล้วเหรอพี่ยู
ก็ขาย
แต่ว่าผมอ่ะจะซื้อใหม่แหละ
ก็ขายอยู่
เพราะว่า
แต่ว่ากล้องซัมซุงอ่ะคือมันดีกว่า จริงก็ต้องพูดเนาะเพราะว่ามีกล้องที่แบบ
โดยเฉพาะรุ่นอะไรนะ
A S สอง A ห้าสอง
เอห้า
อย่าฆ่ากูดิ Samsung Galaxy A ห้าสอง
เอ ห้าจี
S ห้า G นะครับผม
เออ ห้าจีด้วยนะว่าไป
บอกได้เลยบอกได้เลยว่าเพียงกดแค่แชร์เดียวได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอกว่าสิบแบบ
ใช่เพราะว่า เอ ไอ จะเลือกให้เอง
ใช่แล้วมันแบบ
เอ่อซิกเกอร์เทคซิกเกอร์เท
หน้าเป็นอย่างเงี้ย
แต่ประมวลผลแต่ว่าอู่สะดวกแบบเลือกแบบ
ค
<laughs> ถ่ายอย่างง่ายๆนะ
เลือกเอง
เลือกเอง
สะดวกแบบเลือกเอง
ก็ถ้าพี่เอ๋ย
เราจะตายหรือเปล่า
พี่เอ๋ยมาเห็นก็ฝากพวกเราด้วยครับ
เราล้อเล่นเราแซวแต่ว่าจริงๆก็คือ อันนี้ก็คือแบบสปอนเข้ามาได้ยังไงก็ถ้าให้ก็จะใช้นะครับผม
ใช่
อุ้ยพระอาทิตย์อุ้ยมันเหมือนมีเวทมนต์เลยจงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้า
อุ้ย จงหยุด
มูเตลู อ้าวหาย
อ่ะหายไปเลย
อ้าว
เฮเบอร์ตี้อากาศมันร้อนไหม
อยู่ในหนึ่งสองสามอยู่ในปาร์ตี้หกเจ็ดแปด
เดี๋ยวเต้นห้าหกเจ็ดแปด
อยู่ในปาร์ตี้แล้วอยากกับว่า
อยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟ
เขาเตะขาแค่สองทีครับรถ
ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้แล้วอยากกับไฟ เอาดีๆป่ะถ้ามันร้องเราสักพักนี่เต้นก็คือตกเวทีแล้วนะ อุ้ยครูกินสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ครูกินอยู่ในไลฟ์นี่คือครูกิน
ับ
เอ เอฟ Academy Fantasia นะครับ
อ๋อนะฮะ
กรีน A F F F
มีอะไรผ่าโอ้ยแล้วเสียงเราเอ๊ะ
ไม่ได้อยากขออะไรมากเลยฮะ
ขอสักหนึ่งเพลง
เฮ้ย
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 ดีเหรอ
ดี
และนี่คือคอนเสิร์ตของกรีน A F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 
มันไม่ไหลเลยพอเห็นหน้าพี่มันไม่ไหลเลย
ไหล บอกเลยว่าครูกินเป็นครูที่เก่งมากมีอะไรผ่าโอ้ยแล้วเสียงเราเอ๊ะ
ไม่ได้อยากขออะไรมากเลยฮะ
ขอสักหนึ่งเพลง
เฮ้ย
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 ดีเหรอ
ดี
นี่คือคอนเสิร์ตของกรีน A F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 
มันไม่ไหลเลยพอเห็นหน้าพี่มันไม่ไหลเลย
ไหล บอกเลยว่าครูกินเป็นครูที่เก่งมาก
ใช่เลยครับ
ย่อทำให้อู่ร้องเพลงเสียงสูงได้ทุกวันนี้ก็เพราะครูกรีน
โอ้โหโอ้อยู่เป็นนะวงการนี้อยู่เป็นนะ
จริงๆจริงๆ
อยู่เป็นอยู่เป็น วงการบันเทิง
ไอ้ย่อลงอ่ะไม่งั้นอู่ก็ขึ้นสิงไม่ได้เลยใครอยากเรียนนะครับถ้าใครอยากเรียนครูกินต้องติดต่อที่ไหนอ่ะ
มาเลยฮะ add ไปเลยครับที่ The Modern Melody
เออ
ไอ จี มีก็ไป follow กันเลยสิครับ
เออ The Modern Melody นะครับผมไปติดต่อได้เลย
พิมพ์ว่า Green Lantern
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ครูกิน เอ เอฟ คือร้องงี้ร้องอย่างนี้จาก
นี่ ต้องยกนิ้วให้เลย
ก็ดูออฟโรดดีร้องได้ทุกวันเนี้ยจากตอนแรกร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ฮะ
ถามถามคุณกินนี่ถามคุณกินอย่างที่ถามผมนี่
อ๋อไปผมเท่ไหมพี่เอ้ยเท่พี่
เขาบอกเขา swag เขา swag ไหมวันเนี้ย
ไปคำมึงเยอะไหมกูจะได้ตอบถูก
ดูแต่งตัวมาเขาเท่ swag ไหม
swag สามพันกว่าคนสามพันกว่าท่านเลยใช่ไหมฮะ
swag ไหมอะ
แล้วไม่เท่ตรงไหนอ่ะ
เออมันไม่เท่ตรงไหนมันเท่
เออเท่
แล้วก็ห้อยกระเป๋าอีก
เออปุ๊บกระเป๋าพาเลยนะ
พารับพ่อแม่
เล่นแบบกลัวแป๊กอ่ะ
ชี้ข้าว
พาผมไปเที่ยวด้วย
อะไรอ่ะรถ
เฮ้ย
ผมเท่ไหมผมเท่ไหม
อะไรไฟเออร์
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามอยู่ใน
พี่อย่ามาคนละ
อยู่ในอยู่อยู่ในปาร์ตี้นี้หนึ่งสองสาม
อย่าอย่ามาอะไรวะ Leave the door open
รีบกลับหันกล้องกลับไปเถอะ
แต่กล้องกล้องมันแบบกล้องมันแบบเหมือนไอ้นี่เลยเนาะเหมือนเลน
อย่ามาช่วยไม่ได้ได้ปะ
เดี๋ยวผมจะ move like Jagger หรอก
จำเป็นที่ต้องคิดไปก่อนก่อนที่เราจะ
อย่าให้ผมต้องดูดู
ดูดูดู
อยู่สับโอ้ติแกฟรอมแรก
อ๋อแต่รู้แล้วรู้ได้
เขารู้
เมื่อวาน
อ๋อเขาประกาศเมื่อวาน
ใช่เมื่อวานนี่ไงไอ้พวกเนี่ย
โยสับ
นี่อย่างนี้ดู
โยสับ
ถ่ายรูปกับดารา
ขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกับดาราสิ
ลุยเลยแก๊งนกอุดลุย
เออหนึ่งสองหนึ่งสอง
จะสั่นไปต่อเกรงไม่ไหวแล้ว
อยากให้อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
เราไปต่อสั่นเราสั่นอะไรขนาดนั้น
แล้วอยู่ในท่าเดียวเมื่อกี้
สมัยนี้ดาราเขาแบบ
โอ้โห
เราไม่ต้องนะสมัยใหม่
พี่อูถ่ายไดร์ม่อนให้ดูหน่อย
ไดร์ม่อนไม่อยู่อะสิ
ไดร์ม่อนไปไหนล่ะ
มีแต่ตั้งต้น
จริงอุ้ย
ไดร์ม่อนทิ้งผมไปแล้ว
พี่อูเรามาซ้อมกัน
ไดร์ม่อนทิ้งผมไปแล้วครับผม
เด็กทุกคนโชคดีนะลูก
น่ารักจัง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ มุมนี้เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ก็ผมเป็นเด็ก
ไปต้องฟัง
ทุกคนออกไปจากห้องนี้นะ มูเตลูจะซ้อมเต้นต่อแล้ว
ยังกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่
ยังกับไฟเออ
Fire
เจอคู่จิ้นใหม่
น่ารัก
จริง
กี่เพลงแล้วนะ
ห้องอื่นไม่มีใครอยู่แล้วใช่ปะเขากลับกันหมด
เขากลับกันหมดแล้วครับ เหลือทีมเราโอ้ย
โอ้ยมีภู
ใครเนี่ย
มีภูมันเห็นพุงเมื่อกี้
ไอหมี
ไป
ซ้อมกันเถอะเออ
เอารถมาปิดกล้อง
พี่เป็นต่ออยากซ้อมแล้ว เอาพี่แฟรงค์ขอโทษ
ปิดกล้อง
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะซ้อมคุณเอง
ครับ ปิดกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสู้ๆครับ
แค่นี้ปิดไว้นะ ปิดไว้เรื่อยๆนะ
แล้วไม่กดปิดอ่ะ
ก็กด ไม่กด
เมื่อก่อนจะชวน
อย่ามาสัมผัส กดปิดดิ
ชื่อไม่ได้ชื่อไม่ได้ที่จะอะไรนะตกหลุมรักเธอ
คนใส่ใจเธอเป็นร้อย
อ่ะลองลอง
ใจเธออยู่เป็นร้อยก็ตึกใจเธออยู่นับพัน
ชื่อไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อไม่ได้
มาร้องจำคีย์ไม่ได้อะ
ที่หลุมรักอะไรนะร้องอะไรนะ
เธอใส่ใจคนอยู่เป็นร้อยก็ถูกใจเธออยู่นับพัน
ไปซ้อมดีกว่าทุกคน
บายบายไปซ้อมได้
ฉันไม่ได้
บ๊าย
แล้ว
ไม่ได้ฉันไม่ได้ที่จะรวมฉัน
บาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย